ถ่ายยัง โอเค สวัสดีครับ ผมท็อปจากเต็นท์รถ Top10GARAGE นะครับ รถมือสองสภาพสวยคุณภาพดีต้องที่ Top10GARAGE นะครับอ่ะ ก็หายกันไปนะครับ สักระยะหนึ่งนะครับ แพ้อากาศครับ เสียงยังไม่ได้ดีขึ้นเลยฮะนะฮะถ้าภาพและเสียง ไม่ชัดยังไงขออนุญาตนะฮะช่วยแจ้งด้วยนะครับ ข้างในเป็นไงบ้าง
ได้ไหม
ข้างในโอเค คุณภาพเสียง นะครับ ได้อยู่นะครับ วันนี้ ขอนำเหนอ คอนเทนต์วันนี้ รถที่ผ่อนถูกกว่ามอเตอร์ไซค์รถอะไรวะ
ก็เซต้า
Ford Fiesta ปี 2013 ไม่เคยติดแก๊ส ประหยัดเครื่อง 1,500 ตัว S AIRBAG ABS Auto 5 ประตู ผ่อนเพียงเท่าไหร่นะตากล้อง
3,200 กว่าบาท
3,200 กว่าบาทเท่านั้น โคตรถูก อ่ะนะอันนี้
ผ่อนถูกกว่ามอเตอร์ไซค์อีก
อะไรนะ
ผ่อนถูกกว่ามอเตอร์ไซค์อีก
ใช่
จะหน้าฝนแล้ว
มอไซค์ผ่อนเท่าไหร่
3,500 ขึ้น
อ่ะ อันเนี้ย 3,200 แล้วเดี๋ยวมาดูรถนะว่าซื้อได้ไหม
ได้
ผมบอกเลยว่าซื้อได้ รถโคตรสวยนะครับ อ่ะ เราย้ายมาจากที่เก่าสู่ที่ใหม่อยู่ใน ตลาดรถ
กู๊ดออโต้ดี
กู๊ดออโต้ดีนะครับ ถ้าหากมาจากบรมราชชนนีเราจะอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกก่อนปั๊มซัตโก้และก่อนเดอะมอลล์บางแค 2 กิโลเมตรนะ อันนี้แดดสาดนิดนึงตากล้อง นิดนึงนิดนึงไม่ค่อยสู้แดดเท่าไหร่นะครับตากล้อง นะหรือหากชอบใจ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเราด้วย หรือติดต่อมาที่เบอร์ 08048041 และอีกเบอร์ 08048043 หรือ Line @Top10 Garage และเห็นไหม ดอกเบี้ยถูกจัดไฟแนนซ์ง่ายได้รับรถชัวร์เรากล้าขึ้นโชว์เลยนะครับ และมีบริการหลังการขายนะครับ อ่ะ พอคุณมาคุณก็เจอเต็นท์ ติดถนนนะครับ สวยๆนะครับ รถสภาพมุ้งมิ้งทุกคันเลย นะครับอ่ะ และดูไลฟ์นี้ได้อะไร เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ขออนุญาต ย้ำ Ford Fiesta ปี 2013 ไม่เคยชนไม่เคยติดแก๊สนะครับ เครื่อง 1,500 S 5 ประตู AIRBAG ABS เกียร์ออโต้ราคา 168,000 บาทเท่านั้นผ่อนถูกกว่ามอเตอร์ไซค์อีกนะฮะแล้วก็จัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีถึงบ้านนะครับและรถคันนี้ถ้าหากคุณซื้อไปบอกว่าชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมสวมซากสวมทะเบียนเปลี่ยนเครื่องตอกเลขตัดต่อตัวถังหรือตัดดามแท็กซี่เราซื้อคืนทุกกรณีนะครับและโปรดีๆนะครับ ฟรีจัด โอน ภาษีพรบอควาสแตมน้ำมันฟิล์ม อบโอโซนเคลือบแก้ว จัดให้จัดเต็มจัดหนักเหมือนเดิมนะครับดอกเบี้ยก็ถูกถูกนะฮะอ่ะ ขออนุญาต เริ่มต้น ที่ห้องเครื่องเลยแล้วกัน ผ่อนต่ำกว่ามอเตอร์ไซค์สภาพต้องเน่าหรือเปล่ามาดู ว้าว เงาวับ เครื่องแห้ง ไม่ใช่น้ำมันเครื่องแห้งนะเครื่องแห้งแห้งคือไม่เยิ้ม นะพวกเนี้ย4สูบเครื่อง 1,500 standard โรงงาน นะครับ standard โรงงานนะครับ no gas นะครับ ปี 2013 นะครับติ๊กเกอร์เดิมอยู่ไหม น็อตแกะไหม ไม่แกะ ซื้อได้เม็ดอาร์คอยู่ตะเข็บหัวโช้คเดิมซื้อได้สีในห้องเครื่องไม่เคยโรยซื้อได้เนี่ย เม็ดอาร์คอยู่ครบหมดเลย ตะเข็บอยู่ครบหมดเลย นะสีสันภายในห้องเครื่องไม่เคยเคลียร์ไม่เคยมีการเก็บนะครับและน้ำที่ขึ้นมา วนจากในห้องเครื่องเนี่ยดูกระป๋องพักน้ำนะไม่มีสนิมนะครับไม่ใช่รถเน่าไม่ใช่รถโทรมนะครับผม อ่ะไม่สวยตรงไหนเนี่ยเอาปากกามาวงกันได้เลยนะครับเครื่อง standard เดิมๆเกียร์ดีๆช่วงล่างเบรกโอเคยางเต็มสีเต็มนะครับสวยจัดๆอ่ะ จิกหน่อย จิกคาไว้นะปึ๊บเนี่ยมันจะค่อยๆออกมาตะเข็บเดิม เม็ดอาร์คเดิมเหล็กรูกลมซื้อได้ รถไม่เคยชน นะครับ สีฝากระโปรงหน้าเต็ม กระจกบานหน้า เม็ดเดิมโรงงานวอร์ดนะจ๊ะ สีสันหลังคาเคลียร์ นะครับ ไม่มีปูดนะรถไม่ได้จอดตากแดดนะจ๊ะ นี่กระจกนะครับ เป็นปี 2013 แท้นะครับ นะสีสันแก้มโอเค ยางไม่มีปีปูแตกดูดีนะ ล้อไม่มีไปเบียดกับฟุตบาท นะครับ จานเบรกผ้าเบรกโอนะในซุ้มในซอกไม่มีรอยผุนะครับ นะฮะไฟหน้าไม่เหลืองนะจ๊ะ โลโก้หน้าใสๆกันเลยทีเดียว นะไม่ลอกไม่ล่อน นะพอรถไม่ได้จอดตากแดดบางคันนี่ลอกล่อนผมรู้เลยโอ้โหตากแดดซะนะครับ กระจังนะครับซี่ไม่มีแตกหักนะครับ ตัดหมอกหน้าอันนี้น้ำเข้านิดนึงนะ แต่ใสดีไม่มีแตกไม่มีเหลืองนะอันนี้เดี๋ยวให้น้องเขาดูที่ขั้วให้นะครับ มาอีกด้านหนึ่งนะครับ แม็กนะ จะมีรอยนิดๆหน่อยแต่ไม่ได้เบียดมาอะไรมานะครับเดี๋ยวให้เขาทำสีให้นะครับยาง โอเคจานเบรกเบรกโอเคในซุ้มในซอกโอเคสีแก้มโอเคกระจกเม็ดเดิม ขออนุญาต กันศาสตร์ เดิมโรงงานนะครับ สีเต็มดีนะ ตากล้องเดี๋ยวมาทางนี้ เพจเดิมนะครับ ติ๊กเกอร์มกอยู่นะครับน็อตไม่แกะนะครับ รถไม่เคยอัดกระแทกด้านข้างนะครับซื้อได้ซื้อได้ ดึงเม็ดอาร์คออกมา ดูตำแหน่งเม็ดอาร์คนะครับ มันจะเท่าๆกันนะครับอย่างเงี้ย ซื้อได้ซื้อได้นะครับนี่คือ standard ของ Ford Fiesta นะครับ แผงข้างมีริ้วรอยไหมมีรอยขีดข่วนไหม ตากล้องช่วยพูดด้วยก็ได้นะ ไม่มีริ้วรอยนะครับเบาะไม่มีฉีกขาดนะครับ AIRBAG สองข้างนะครับ ABS ภายในไม่โทรมนะพวงมาลัยไม่เยินระบบไฟฟ้าและแอร์ใช้ได้หมด นะครับ วันนี้เราก็มาฟังเพลินๆกันนะฮะช่วงเย็นนะครับถ้าถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับกุญแจเป็นรีโมทนะฮะ ไมล์นะครับอยู่ที่ 113,000 กิโล 113,000 กิโลไมล์แท้ไมล์จริงนะครับ สตาร์ทชึ่งเดียวติด นะครับ เดี๋ยว พี่ขออนุญาตไปฝั่งนู้นตากล้องอยู่ฝั่งนี้ ขอ
ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาอยู่ที่ 168,000 บาทนะครับผ่อนเพียง 3,200 บาทเท่านั้น เปิดแอร์หน่อย แอร์เย็น ไม่มีการอุ่นเครื่องนะครับสตาร์ทชึ่งเดียวติด มีอะไรแตกหักไหมไม่มี มีริ้วรอยไหมช่องแอร์หักไหม
ไม่มีค่ะ ไม่หักค่ะ
มีไฟ alarm อะไรขึ้นไหมไม่มีโชว์นะครับ
ไม่มีขึ้นไม่มีโชว์ค่ะ
แต่ดังเปล่า
ค่ะ
สวย ระบบไฟฟ้าเล่นกันหน่อยสิตากล้องลองช่วยพี่เล่นหน่อย ระบบไฟฟ้า นี่ พยายามหาติรถอยู่นะครับไม่มีอะไรแตกหักเลยอ่ะสวยกริบสะอาดเลย
ไม่มีที่ติ
นะครับเบล โอเคใช้ได้ น่าซื้อ เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันนะครับ
แวบ
เอาแล้วไง เกี่ยวกันแล้วไง เสียงน่าจะหายนะ โอเค เสียงมายังเอ่ย ถ้าเสียงไม่มาไงแจ้งกันด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ
นะพอดีไมค์หลุดฮะไมค์หลุดนะครับ ซอกเดิม เม็ดอาร์ค เดิมนะ แผงข้างสวย ฟิล์มไม่มีลอกไม่มีร่อนแล้วเบาะหลังนั่งกันบ้างป่ะ นะผ้าหลังคานี่อย่างสวย นะครับไม่มีตกท้องช้างนะฮะ กระจกนะ13นะครับทุกบานเลย นะ
บ้านอยู่
ตะเข็บประตูก็จิกได้นะ เดิมหมดนะจ๊ะไม่เคยกระแทกข้างจะไม่มีตีลังกาไม่มีตำล่างไม่มีตำหน้าเคลียร์ มาคราวนี้ด้านหลังกันบ้าง ไฟมีแตกไหม
ไม่ค่ะ
โลโก้มาครบนะครับ ไล่ฝ้าฟิล์มดูดี ทับทิมอยู่ครบ ฝาปิดก็มีมา สวยเดิม ตะเข็บขอจิกหน่อย คืนรูปตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมน็อตไม่แกะ ไม่แกะแปลว่าไม่เคาะ ไม่เคาะแปลว่า
ไม่ชนค่ะ
ต้องช่วยกันทำมาหากินนะครับตากล้อง พี่ก็เสียงไม่ค่อยจะมีนะฮะ ฉนวนเดิมล้อเดิมยาแนวเดิมไม่รู้นะว่าจะดูรู้เรื่องแค่ไหนแต่เดี๋ยวมา ที่เต็นท์อีกทีมานะจะโชว์ให้ดู นะครับ อยากนำเหนอกับสภาพปิ๊งปิ๊งในราคาที่ผ่อนถูกกว่ามอเตอร์ไซค์นะครับ ซุ้มหลังสวย แม็กไร้ริ้วรอยโลโก้มาครบนะยางไม่มีปิปูดแตกอีกแล้วครับท่าน
ใหม่มากเลย
นะครับดึงเม็ดอาร์คหน่อย เดิมกลิปเดิมกลิปนะครับ คันนี้ตากล้องก็ชอบมาก นะถ้าเขา ไม่มีรถนี่สงสัยสอยไปแล้วนะครับ
ผ่อนถูกขนาดนี้
ใช่ น็อตไม่แกะ สติกเกอร์ AIRBAG อยู่ครบสติกเกอร์ลมยางก็มี เดิมโรงงานดีดี ดึงหัวเม็ดอาร์คอยู่ครบ นะครับ <coughs> สวยงาม สีเต็ม เครื่องดีเกียร์ดี ช่วงล่างเบรกโอเค ยางเต็ม ภายในไม่โทรม พลาสติกไม่มีแตกหัก ระบบไฟฟ้าใช้ได้หมดรถขับดีดีในราคาเพียง 168,000 บาทเท่านั้นกับรถ Ford Fiesta 1.5S Auto AIRBag ABS สีบรอนเงินสภาพเดิมสนิท ไม่เคยติดแก๊สไม่เคยโดนชนนะครับ กับโปรโมชั่นดีๆเมื่อครู่ว่ามีจัดเก็บอะไรบ้าง นะและจัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีถึงบ้าน นะครับผมฟรีอะไรบ้างขอเน้นและย้ำก่อนปิดคลิป การรับประกันทราบอยู่แล้วนะ ว่ารถ ต้องไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมสวมซากสวมทะเบียนเปลี่ยนเครื่องตอกเลขตัดต่อตัวถังตัดดามชัดสีนะและหลังการขายยังรู้จักกันอยู่นะจ๊ะมีอะไรเข้ามาเรามีคอมพิวเตอร์เสียบดูนะจ๊ะ กับ ฟรีค่าจัดโอนภาษีพรบอากรสแตมป์น้ำมัน นะและฟิล์ม นะ ครบไหมครบนะ อบโอโซนและเคลือบแก้วนะครับผม นะประมาณนี้น่าจะมากันแบบให้หายคิดถึง นะเพราะว่า ตากล้องก็งกเงกได้ที่ผมเองก็นะ สภาพกับดินฟ้าอากาศตอนนี้ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยละกันนะวันนี้ผมท็อปเต็นท์ TOP10GARAGE นะต้องขอ ขอบคุณลูกค้าที่ได้ติดตามกันและฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด นะครับ ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย